กินข้าวเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนาฮีกับสาวน้อยบ้านนาฮี กินง่ายๆนะลูกเนาะ น้องแก้วบ้านนาฮี เพื่อนเนี่ยนี่ละ ง่ายๆนะมีแค่นี้แหละ ปิ้งส้มหมูกับหน่อไม้นี่นะเนาะกับแจ่ว <laughs> กินแค่นี้แล้ว กินกับสาวน้อยนี่แหละ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะกำลังดำนากันนะครับ เสียงเขียดก็ร้องระงมนะครับ เอานี่เบะเอานี่ไปกินขนมเบะ เอาไปกิน
สุกหมานขอบใจ
อ่ะ
รวย
เบะนี่สิบ่เจืออายุเจ้าของเขาเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วน่ะสิ80ปลายพุ่นละ
ก็บ่จื้อแล้วจะลูกบ่เว้ามันก็บ่จื้อ
เจ้าเจ้า
เทื่อแล้วจ้ะ
มา2เทื่อละเอ้ยมา4เทื่อละปีนี้นะเบะเอ้ย ถ้ารวมทั้งปีกายละ5เทื่อแล้วนะ เอาลูกก็ขอให้เบะอันอยู่ดีไม่แห้งเด้อเบะเด้อ เนี่ยวัวกลับบ้านแล้ว วันนี้จะไปบ้านนาฮีนะครับ เราจะไปดูเขาดำนากันนะฮะจะไปช่วยไทยบ้านนาฮีดำนา <laughs> ช่วยดูนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปทางนี้นะครับ บรรยากาศหน้าฝนจะเป็นอย่างไรคอยติดตามชมนะครับ บ้านนาฮีเมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับ มาบ่อยกันเหลือเกินนะครับ ก็ไปทางบ้านอีลาดนี่แหละนะครับ บ้านนาฮีเมืองมหาไซนะครับ ก็ เลี้ยวขวาจากทางเข้าบ้านนาทานนี่แหละครับ ที่บ้านนาทานนี่แหละทางเข้าบ้านนาฮี3 กิโลแต่ต้องข้ามเซบั้งไฟไปก่อนนะครับ เนี่ยทางไป โอ้ โชคดีครับ ขัวข้ามเซบั้งไฟมันยังไม่ไปกับสายน้ำนะครับ แต่ว่าอีกสักเดือนนะฮะมันน่าจะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณปลายเดือนมิถุนายังอยู่นะครับนะ เห็นไหมฮะยังอยู่นะครับขัวข้ามเซบั้งไฟนะครับน้ำเซบั้งไฟก็ยังไม่ขุ่นเท่าไหร่นะฮะนั่งเล่นได้นะแบบนี้นะฮะ เราก็จะข้ามเซบั้งไฟไปนะครับ เซบั้งไฟนะครับ ช่วงสงกรานต์เขาก็ขยะเต็มเลยตรงนี้นะครับ แต่เขาก็อนามัยแล้วนะฮะ เขาจะจัดงานปีใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ ปีใหม่ลาวนะครับ น้ำยังไม่ขุ่นเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศดีดีครับ น่าจะ โน่นแหละครับปลายกรกฎาคมนั่นแหละครับถึงจะน้ำถึงจะไหลแรงแล้วก็พัดขัวไปนะครับตอนนี้ขัวยังโอเคอยู่นะครับสภาพดีอยู่นะฮะ นี่นะฮะก็ การเดินทางเนี่ยฮะมันเริ่มผุพังแล้วนะครับต้องค่อยๆไปครับ โอ้นะครับหวาดเสียวมากเลยครับ ทางยากมากเลยครับหมายถึงว่าไอ้สะพานนั่นแหละครับ ก็มีแค่หมู่บ้านเดียวแหละครับอีฝั่งนี้ของเซบังไฟนะครับบ้านนาฮีนะครับ อดีตนี่เคยเป็นหมู่บ้านสำคัญของเขตนี้เลยนะครับเป็นเมืองน้อยเลยนะ เป็นหมู่บ้านปกครองนะครับ อารมณ์ตำบลน่ะ เนี่ยถนนหนทางที่ไป โชคดีมันแดดนะครับไม่งั้นก็ทางลื่นนะครับ ไฟฟ้ามีแล้วนะตอนนี้นะครับนาฮีนะฮะ ดังนั้นภาพบรรยากาศเด็กน้อยหาบน้ำนี่ก็จะหมดไปแล้วล่ะครับ อีกไม่นานก็จะหมดไปแล้วครับเนี่ยไฟฟ้ามีแล้วนะครับ ทุกๆอย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่สปป.ลาวนี่ไฟฟ้าเข้าถึงเยอะนะครับแต่ถนนหนทางก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ โอ้จะใช้งบประมาณสร้างถนนคอนกรีตมาหมู่บ้านนี้สร้างขัวเนี่ยโอ้ หลายร้อยล้านบาทนี่ ยากครับ หมู่บ้านแค่ไม่กี่สิบหลังคานี่นะฮะ ผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ นะฮะ ต้องนึกสภาพความเป็นจริงด้วยนะครับ เป็นผมผมก็ไม่สร้างมาละ นะฮะผมบอกจริงนะอยู่ประเทศไทยก็ เอาคนเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกแทนนะ เราจะสร้างถนนคอนกรีตถนนลาดยางมาหาคน 40-50 หลังคานะครับ งบประมาณหลายร้อยล้านบาทนี่โอ้มันไม่คุ้มหรอกครับในแง่เศรษฐศาสตร์นะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านในฝันเลยนะครับหมู่บ้านในเทพนิยายนะฮะ สวยงามแล้วก็เนี่ยผีเสื้อก็บินวนบินว่อนเลยโอ้ นะฮะหลังจากมาหน้าแล้งแล้วทีนี้ก็มาหน้าฝนครับปีนี้มาตั้ง3 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย โอ้3 หรือ 4 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่4ครับ เป็นอะไรกับนาฮีมากเปล่าเนี่ย ผีเสื้อเยอะมากครับ ผีเสื้อเยอะมากครับเนี่ย โอ้ Amazing เลยเยอะมากๆเลยผีเสื้อ ห่านมากินน้ำนะครับ <laughs> ห่านกินน้ำ โอ้บรรยากาศบ้านนาฮีนะครับ บรรยากาศภายในบ้านนาฮีนะครับ <laughs> ก็ดำนาแค่ไม่กี่เจ้านะครับ ที่ดำนานะแถวแถวห้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นางเอกอยู่ทางเทิงคนเดียวละล้างหน้าล้างตาเฮ็ดงามก่อนแม่เนาะ <laughs>
พัฒนาที่
บ่ยังบ่ได้ไปนามื้อนี้ยังบ่ได้ดำวันศุกร์พุ่น
วันศุกร์เพิ่นจะได้ดำ
บรรยากาศของบ้านเพิ่นโอ้
ชัดเจนดีเนาะ
งามแจ้งสัตว์เด้
ดีขนาดเลย
เออคักบรรยากาศดีบรรยากาศงามเด้บ้านนาฮีนี่ยามหน้านี่นะโอ้ครับนะฮะบรรยากาศภายในตัวบ้านนะครับ บ้านนาฮีนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะครับ ต่อไปก็ไม่ต้องหาบน้ำแล้ว เขาใช้ไดสูบจบเลยนะฮะ พ่อคุณสารกระทอใส่ข้าวไอ้ใส่ก้านะใกล้แล้วเนาะอีกสักจักมื้อพ่อสิได้ดำนานะบ้านเฮานะ
ยัง
มือสามมือนี่เนาะ
2-3 มื้อนี่เนาะได้เลิกได้งามแล้วเนาะก็เลยต้องกระทอใส่กาบ่ต้องย่างเนาะเอาเทื่อเดียวเลย แต่มันทนแบกเนาะแบกหนัก <laughs> บรรยากาศบ้านนาฮีนะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับ บรรยากาศนี้นะฮะหมู่บ้านนี้ เบะเป็นวินติเออมันฮ้อนเนาะ
อันจักฮ้อนจักจังมีเตาน้ำไม้นั่นล่ะ
ไปเอาหน่อไม้ล่ะเป็นวินบ่เออเบะเพิ่นนอนพักผ่อนนะครับ อยู่ทางนี้ก็อีโพอีเบะเนาะอีเบะกับอีแม่หาละอีโพกับอีพ่อ ฮะ บ่ต่างแล้วอยู่บ้านลุงกับห้องจังซี่ละตะกี้ก็ได้อีโพอีเบะคือเดียวหั่นแหละ อยู่ฝั่งพุ่นก็ได้อีโพอีเบะ เฮือนโพเพิ่นโพนี่อยู่จักคนล่ะโพ เฮือนเฮานี่อยู่จักคน อยู่เฮือนโพนี่
เก้าคน
โอ้เก้าคนเนาะ ที่มาหลานเนาะหลานที่หลายเนาะ
ได้ลูกหลาย12
ลูก12
12ยังเก้า
ยังเก้าเนาะ
ยังเจ็ด ทั้งหลานทั้งเพียงละเก้า
เก้า
10แล้ว
กินข้าวเที่ยงนะครับกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนาฮีกับสาวน้อยบ้านนาฮีกินง่ายๆนะลูกเนาะ น้องแก้วบ้านนาฮี เพื่อนเนี่ยนี่ละ ง่ายๆนะมีแค่นี้แหละ ปิ้งส้มหมูกับหน่อไม้นี่นะเนาะกับแจ่ว <laughs> กินแค่นี้แล้ว กินกับสาวน้อยนี่แหละ โพ
ได้เชื่อครับ
โพสารเลยนี่สารอย่างนี่
ชานกระตาใส่ก้าก
ระตาใส่ก้าไว้ดำนาสิเกียมสิดำนาแล้วเด้อีก 2-3 มื้อนี่เวลาแก้นะ แม่นบ่
แม่นละ กระตาใส่ก้า
กระตาใส่ก้า
เฮ็ดเอาเองเลยเนาะบ่ต้องซื้อเนาะ
โอ้ที่ซื้อให้เลย
เฮ็ดเป็นเลยธรรมชาติ
โอ้ เนี่ยฮะทุ่งนาบ้านนาฮีนะครับกำลังดำนาอยู่เดี๋ยวจะไปดูเขาดำนากันนะครับ บรรยากาศ สวยงามครับบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับทุ่งนาบ้านนาฮีเมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะครับ เป็นหุบเขาในเทพนิยายหุบเขามหัศจรรย์นะครับ คันนามันคันนาน้อยนะครับที่เนี่ยเขาทำคันนาน้อยนะฮะ เดินไม่ดีนะล้มลงคันไถนาเลยนะเนี่ย แดดร่มลมตกพอดีเขาก็จะมาดำนากันนะครับ บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับ นี่กำลังดำนากันนะครับ สาวนาฮีกำลังดำนานำ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะกำลังดำนากันนะครับ เสียงเขียดก็ร้องระงมนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ยทุ่งนาบ้านนาฮีนะครับ วิถีชีวิตของคนบ้านนอกคอกนานะครับบ้านนอกบ้านนาก็คือทำไร่ทำนา นะครับ หาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับต้องดำนาเป็น โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เป็นหุบเขาที่สวยงามมากๆหุบเขาหนึ่งของสปป.ลาวนะครับ หุบเขาบ้านนาฮีนะครับ หุบเขาในเทพนิยายนะครับ
นี่ไปล่ะไป
ลูกเอกอะสิเมื่อเราบาดเนี่ยในเวลาเมื่อละ
เด้อ
ในเวลาเมื่อหนีจากแล้วบาดเนี่ย
มาแว่เดียว
อ่ะ
อีล่ะไป
ฝากคำได้ลูก ฝากคำนะหา FC ลุงเอกได้
ฝากถึง FC ทุกๆคนเด้อ ฝากติดตาม
อัน คำแก้วสาวนาฮีเนาะ
โดย
เพจเนาะเพิ่นเฮ็ดเพจอยู่คำแก้วสาวนาฮีไผ สนใจก็อย่าลืมฝากติดตามกดติดตามน้องคำแก้วนะเพื่อให้กับเป็นกำลังใจเนาะ เพื่อที่ให้น้องคำแก้วได้สร้างสรรค์ผลงานของสาวบ้านนาฮีเนาะ กับลุงเอกก็ขอบใจ ลูกหลายๆ เบ้สิไปใส่เนี่ย เบ้น่ะสิไปใส่
เอ้าไปแคมนาจังหวะ <laughs>
ไปแหกนา เบ้เพิ่นจะไปแหกนาแหกมานให้ลูกเต้า
หน้า
บ่แม่นว่าดำอีหลีดอกไปแหก
เออไปแม่นดำไปแม่นดำเอามืออัน
ให้ลูกหลาน <laughs> นาเบ้อยู่ทางใดนาเบ้ฮะ
ผู้นา
ไกลบ่
ไม่ไกลไปในข้ามห้วยนี่ก็เห็น
โอ้ข้ามห้วยบ่ไกลระวังย่างดีเด้
ข้ามทุ่งนี่ก็
อย่างบ่ดีละตกห้วยเด้เบ้เอ้ยตกคันธนาดอกว่ามันตกห้วยดอก
ข้ามทุ่งนี่ก็ฮอดละ ทุ่งนี่ละ
เจ้าเอาโอเคเบ้ สู้ๆ อ่ะ
โชคมานทำ
เอานี่ลูกเบ้เอานี่ไปกินขนมเบ้
เออ
เอาไปกิน
โชคมานขอบใจ
อ่ะ
รวย
เบ้นี่สิบ่เจืออายุเจ้าของเขาเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วน่ะสิ80ปลายพุ่นละ
เออก็บ่จื้อแล้วจะลูกบ่เว้ามันก็บ่จื้อ
เจ้า
มาจะเทื่อแล้วจ้ะ
มา2เทื่อละเอ้ยมา4เทื่อละปีนี้น่ะเบ้เอ้ย
เออบอก
ถ้ารวมทั้งปีกายละ5เทื่อแล้วนะ
อืม
เอาลูกก็ขอให้เบ้อันอยู่ดีไม่แห้งเด้อเบ้เด้อ
สาธุ ดีของตาของ
เนี่ยวัวกลับบ้านแล้ว ควายฝูงควายกำลังจะเข้าบ้านครับ ฝูงควายกำลังจะเข้าบ้านครับ แต่ว่าฝูงควายก็จะกินน้ำ ก็ควายเข้าบ้านคนก็ได้เวลากลับแล้วครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเหมือนกันครับ บ้านนาฮีเมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะครับ หาอยู่หากินนะครับ <laughs> ได้บ่หรือว่าหากมาบ่ ได้บ่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นก็ ปลามันจะมาอยู่ในบริเวณที่มันเป็นโขดหินนี่แหละครับ วาย มันบ่แม่นน้อยๆ นี่ นี่อ้ายนี่ ว้าว โธ่ <laughs> เอาไปเฮ็ดปลาแดกก็ได้ เอาไปลาบไปก้อยก็ได้เนาะ เออ ปลาขาวเนาะ หลายเลย นี่ก็ได้เวลากลับนะครับ ถ้าเป็นช่วงเดือน 8 เดือน 9 นี้ขัวก็จะหายไป เพราะว่าน้ำมันจะหลาก น้ำมันจะเยอะ น้ำจะไหลแรงนะครับ ก็ขัวก็ไปกับสายน้ำ แล้วมันก็ผุพังแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะใช้เรือตรงนั้นแหละครับข้าม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ ดังนั้นเด็กน้อยบ้านนาฮีส่วนหนึ่งจึงไม่ได้เรียนหนังสือก็เพราะว่าเวลาจะข้ามขัวนี่มันอันตรายนะครับ ผู้ปกครองก็จะห่วงนะครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามครับ โอเคครับ ได้เวลาเดินทางกลับครับ